กลับมาอีกแล้วกับโปรแกรมซ้อมวิ่งเร็ว ก่อนจะเริ่มก็ขอเติมน้ำตาลให้เส้นเลือดก่อนสัก 2-3 ชิ้น เพราะโปรแกรมวันนี้มันหนักมากจริงๆ นอกจากน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยส้มอีกสักครึ่งลูก โปรแกรมวันนี้เราจะวิ่งแบบ interval หรือการลงคอร์ตนั่นเอง เครื่องแต่งกายจะต้องพร้อม ถุงเท้านิ้วสำคัญมากสำหรับเรา ถ้าไม่ใส่เหมือนจะไม่มีแรงเลย ตามด้วยปลอกรัดน่องอีก เกือบจะพร้อมแล้ว เหลือแต่น้องแตงโม นอกจากเครื่องแต่งกายจะพร้อมแล้ว ร่างกายก็ต้องพร้อมด้วยนะ เมื่อวานเรางดออกกำลังกายเลย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญมากๆ ไม่งั้นร่างกายจะสะสมความล้าไว้เยอะเกินจนทำให้บาดเจ็บนะคะ คอร์ตที่เราเลือกวันนี้เป็นคอร์ตระยะยาว 1 กิโลเมตร ก็ตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะไปไหวไหมระยะนี้ เพราะล่าสุดที่ลงคอร์ต 1,000 เนี่ยผ่านไปเป็นปีแล้วมั้ง จริงๆ แล้วควรลงคอร์ตสั้นสลับยาว การลงคอร์ตยาวจะช่วยให้ร่างกายสร้างความอึดและชินกับความเร็วนั้น เป้าหมายของเราในระยะ 10K คือ 520 เราเลยคุม pace ที่ 510 ทำทั้งหมด 5 กิโลเมตร ระหว่างกิโลเมตรจะ jog อยู่ 3 นาที จบไปแล้วค่ะกับความเหนื่อยอาทิตย์นี้ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย